อะไรอ่ะ ร้านบุญสะอาด อุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าพุ่งเข้าไป พี่ พี่ครับ พี่ จักรยานมึงครับพี่ เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบสองสี่สามปรบมือครับ น่าจะปิดเทอมกันหมดแล้วนะพักผ่อนนะใช้ช่วงเวลาช่วงนี้เนี่ยพักผ่อนกันนะครับเอ่อแต่ก็มีน้องๆหลายคนที่ปิดเทอมก็ยังต้องไปเรียนอยู่ไปเรียนเสริมไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนชอบเรียนไงบางคนชอบเรียนชอบเรียนก็ดีไปแต่บางคนเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยโดนบังคับก็มาเป็นลูกพี่ไหมอะพี่ไม่บังคับนะ <laughs> รับได้หรือเปล่ามีพ่ออย่างเงี้ย <laughs> นี่แหละ เหตุผลหลักที่ผมไม่ยอมมีลูกผมกลัวลูกผมแบบโตไปแล้วโดนล้ออ่ะเอ้ยไอ้ปีนมาพ่อมึงอ่ะโคตรรั่วเลยว่ะ <laughs> สงสารลูก อ่ะนะครับขออนุญาตดูลิงก์หน่อยคุณผู้ชมวันนี้ไม่เยอะตอนนี้เดือนมีนาโอ้โหมีนาคมสามสิบเอ็ดวันและเดือนนี้ไม่มีวันหยุดเลยสู้ๆนะเว้ย <laughs> ไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมลองไปนั่งดูในปฏิทินดิเต็มแม็กเลยฮะ เหมือนเดิมชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนนะครับอย่าลืมเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานเจ้าของคลิปวิดีโอด้วย ไปไอ้โพมึงว่าเสื้อป๋าแปลกๆไหมปกติจะเป็นลายมังกรลายเสื้อวงเออกูโดนเมียบังคับเปลี่ยนเสื้อผ้า แบ๊วเลย ไอ้หนู หมันเลยนะ อย่าเล่นอย่างนี้ เล่นกับพี่เล่นอย่างนี้พี่ตบเลยนะลูกนะ เสียวเวฟเลยฮะ เฉียบ จะไปหาเล่นลูกเออดูเขียนแคปชั่นดิเทคนิคใหม่ อย่า
ถ้ามีอะไรถ้ามีอะไรเธอปรึกษาได้เสมอ
แม่พยายามเป็นที่ปรึกษาดีๆ
เรื่องเงิน
ค่อยว่ากัน
ไหนบอกได้เสมอ
เรื่องอื่นได้ครับผมมั่นใจว่าเพื่อนทุกคนน่ะพร้อมจะ support ทุกเรื่องเลยความรักเรื่องที่ทำงานยกเว้นเรื่องเงินนะ เงินนี่ มิตรภาพนี่พังทลายมาเยอะแล้วนะครับแล้วดูหน้าดิ
ถ้ามีอะไรถ้ามีอะไรเธอปรึกษาได้เสมอ
โอ้โหแล้วมึงไม่ประเด็นที่ผิดที่มึงด้วยมึงเปิดมาดีด้วยไอ้หนุ่ม
เรื่องเงิน
ค่อยว่ากัน
ไหนบอกได้เสมอ
เฉียบ เฉียบอะอ๋อช่องน้องอ้ำอ้ำซีซีพีอ๋อเมื่อโซเชียลล่มทุกแอปแล้วแม่โทรมาถามว่าทำไม Facebook เล่นไม่ได้โอ้โห โอ้โหเรื่องใหญ่เลย เรื่องใหญ่เลย แล้วมันเรื่องใหญ่ขนาดที่ว่าไอแอปพลิเคชันมันเด้งออกหมดเลยถูกปะมันเด้งเสร็จปุ๊บแล้ว มันให้ใส่รหัสผ่านใหม่โอ้โห มึงใส่รหัสผ่าน Facebook ล่าสุดเมื่อไหร่อะโอ้โหแล้วกดเป็นคุณพ่อคุณแม่อีกหนักเข้าไปเลยทีนี้โอ้โห ลูกหลานนอนกันไม่สงบมาโทรกันทั้งคืนเลย เฉียบจดเอาไว้นะผมก็จดให้แม่เหมือนกันนะครับจดให้แม่เหมือนกันนะ แต่งเต็มเลย มันคือรุ่นอะไรยับ คือ Honda ฮะ ไม่ไม่ไม่ใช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 ่ไม่ไม่ไม่ ท่ออะไรมาเป็นสามชาเลยฮะ มึงอย่ามาหลอกกูมึงแต่งร้านไหนเนี่ย ไม่ใช่ เฉียบมั่วฟ้าละ เออ ห้าร้อยฮะ หนูหนู หนูอย่าไปบอกเขาสิลูก
นัดใจไม่มี
เรียบร้อยไงพับเป็นนกนะเวลาจ่ายอะ เฉียบ เฉียบอะโตขึ้นในอนาคตไกลนะไม่มีเก็บความลงความลับอะไรทั้งนั้น เมื่อเพื่อนขอยืมโทรศัพท์
Хозяйственно-бытовая функция может страдать, сексуальная функция может страдать.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
И коммуникация с миром разрушается, потому что семья становится очень сильно закрытой.
มึงตั้งกันใครเนี่ย
И она только за счет собственных ресурсов
มึงตั้งกันใคร
Когда семья общается с миром,
ฮะมึงกลัวใครทำอะไรมือถือมึงฮะรู้ว่าในมือถือมีอะไรมีคลิปเหรอ เฉียบ เฉียบ เฉียบอะเยอะไปเออโอ้โหย โอ้โหย เอามาเป๊กหนึ่งฮะ ไม่ใช่ ขอแสดงความยินดีด้วยอยากได้มะขามเปียกเลยฮะ นั่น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 เนี่ย เฉียบ เฉียบอะถ้าเป็นเมืองนอกนี่เวลาเขาดื่มมันจะกัดชีสใช่ไหมโพจ้านี่เมืองไทยนี่มะขามเปียกฝรั่งมางงเลย
D'accord, ok. Donc ça, vous me dites que c'est c'est vous? D'accord.
ฮะ
Mais il y a combien de temps? Il y a longtemps?
สิบ ยี่สิบปี
Ah oui, donc ça, ça doit être très longtemps.
เออไม่ใช่ฮะไม่ใช่มึงอะ
D'accord. Donc ça, vous me dites que
คือ
c'est c'est vous?
คือตำรวจเขาถามอ่ะเออว่านี่คือคุณใช่ไหมเนี่ยในรูปเนี่ยเออมันมันเป็นพาสปอร์ตคุณใช่ไหมอารมณ์นั้น
D'accord. Mais il y a combien de temps?
เออเขาบอกเออก็ฉันเองตำรวจก็ถามนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
Il y a longtemps?
เขาบอกว่าประมาณสิบยี่สิบปีอ่ะ
Ah oui, bah,
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่มึงมั่วมากเลยนะเนี่ย เฉียบ เฉียบอะหน้ามึนเกิน ที่อินเดียจ้ะ เคล็ดลับความอร่อยฮะ <laughs> มึงเกาขนาดนั้นมึงเป็นผดเหรอ อร่อยไหมนะมึง <laughs> เฉียบ เฉียบ เออ ล่าสุดมีคนส่งข่าวอ่าอะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นยูทูบเบอร์เขาพาแฟนไปเที่ยวที่อินเดียแล้วก็ประสบเหตุเอาไว้ว่าผมไม่พูดเรื่องรายละเอียดละกันอะไรอย่างเงี้ยก็น่ากลัวอยู่คุณผู้ชมประเทศอินเดียก็นะเออในในในความรู้สึกเรามันคือเป็นประเทศคอนเทนต์อะในความรู้สึกผมนะคือมันมีอะไรให้ถ่ายทำมันมีอะไรให้แบบแปลกใจอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็แลกมาด้วยความอันตรายอะเออความอันตรายก็เยอะนะครับอืม
ปาขวดอย่าปาขวด
อ๋อเหตุการณ์ที่สุขุมวิทสิบเอ็ดไง
ถ้าหนูถ้าหนูเผลอจับอย่างเงี้ยหนูผิดปะ ไม่ไม่ถ้าสมมติแบบมันชุลมุนแล้วเผลอจับอย่างเงี้ยหนูผิดไหมอ่ะ
เออเออเออ
ที่มันตุง
เออ
ไม่มันรถมันออกได้อยู่แล้วค่ะ
เออถ้าจะจับจับเลยฮะ <laughs> อย่าไปขออนุญาตเออจังหวะนัวๆชลมุนน่ะป้ายสักทีหนึ่ง
ที่หล่อจังเลยอ่ะ
คอมเมนต์คอมเมนต์กู้ชาติก็ต้องกู้ดิวผู้ก็ต้องดิวฮะ <laughs> กูจะเลือกอาศัยจังหวะชลมุนนะ เฉียบ เฉียบ เฉียบอะล่าสุดพี่พจน์อานนท์ถ่ายฉากนี้ด้วยนะในหอแต๋วแต่งแหกสับประโยชน์อะมีนะ <laughs> รอดู กูจะรั่วเลย เมื่อพระเจ้าส่งคุณมาดูคนรักกันแต่ไม่เหวี่ยงแฟนมาให้
เป็นแฟนกับเขานะ
นี่นะครับ ถ้าตอบตกลงนะครับ แล้วผมไปอยู่ที่ไหนดี
เออ
กูต้องไปอยู่ที่ไหน
เออเขาเขา
ฟังนะทุกคน
ครับโอ้โหแล้วบรรยากาศโคตรดีเลย
เห็นอ่านเห็นเรื่องนี้แล้วก็ขอให้สู้ๆ
โอ้โห โอ้โห
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคนที่ยังโสดแบบเรานะคะ
โอ้โหคือ
ไม่เป็นไรนะทุกคน
คือเขาเขา
ไม่เป็นไรนะ
เพื่อเขารักกันเขารัก
ไม่เป็นไรนะทุกคนเราเป็นกำลังใจให้
ไม่ไม่ไม่ ครับไม่แล้วหนูไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะลูก <laughs> โอ้ หวานไม่เกรงใจสักขีพยานเลยฮะ หนูชื่ออะไรนะลูก F X C U S S พี่จับมือหนูสักวันหนึ่งหนู จะมีผู้ชาย ที่แสนดีที่เพียบพร้อมมาขอหนูเป็นแฟนพี่ส่งกำลังใจให้ช่วงนี้หนูก็ดูคนหนึ่งคนรักกันไปก่อนลูก กอดกอด เฉียบ เฉียบ เฉียบวะอันนั้นก็หวานไม่ดูเพื่อนเลยโอ้ อะไรอ่ะ ร้านบุญสะอาด อุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าพุ่งเข้าไป พี่ พี่ครับ พี่ จักรยานมึงครับพี่ พี่ พี่ พี่ขับเอาจักรยานก่อน คุณผู้ชมคนเดินกลับจริงๆนะไม่ใช่คอนเทนต์นั่นนะ พี่ พี่ คือเพิ่งตื่นแนวแล้วน่าจะเบอร์ด้วยฮะ เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะอ่านคอมเมนต์หน่อยน้องได้รับกลับบ้านไหมแจ้งข่าวด้วยน้องไม่ได้กลับบ้านมีแต่เพื่อนมาเพิ่มอีกคันนึงฮะ เจ้าของน่าจะน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะเพราะมันสี่วันแล้วล่ะก็จักรยานไม่ได้หายนะครับอยู่ที่ร้านนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยหัวเราะไก่ขันเลยสัส <laughs> ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รู้ขำอะไรอะ เอาข้าวเปลือกมาเร็วๆค่ะน่าจะหิวแล้วไม่ใช่อะไม่ใช่ไก่ เฉียบ เฉียบไอ้ ไม่นะ ไม่นะ คือคลิปแนวเนี้ยจะเป็นจะเป็นแนวแบบ นึกนึกออกไหมเออเด็กก็จะจับน้องกินน่ะ เออหรือไม่ใช่วะ น่าจะเป็นคลิปอาบน้ำไหม เออก็ปกติเออนั่นเป็นคลิปอาบน้ำคุณผู้ชม เป็นคลิปสปาเหรอสปาน้องน้องอันนี้เป็ดหรือห่านเนี่ย ไอ้เชี่ยแปลกๆว่ะ อ่ะจริงๆอ่ะกูไม่เคยไว้ใจพวกมึงอยู่แล้วทรงเนี้ยแต่ทำไมกูโดนหลอกตลอดเลยวะ กูพลาดได้ยังไงวะ ไม่สักเฉียบ ใครจะตอบยกมือขึ้น
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
โอ้โหเรียบร้อย
บอกให้เธอฟัง
เรียบร้อยเลยโอ้โหแล้วกางเกงลายเสือดาวเลย
ไม่ได้สักคำ
เรียบร้อย
ใจ
ตื่นมาแบบ
เป็นหมื่นล้านคำ
หูอื้อ
บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
หันมาด่าเพื่อนด้วยสายตาคุณผู้ชมเห็นว่าวิสุดท้ายอะ ที่มาของคำว่ามือที่สามอะ เฉียบ เฉียบอะเป็นโคตรดีเลย เนียนเลยนะ
ย่า ย่า
ก็เลยไอ้โชว์ค่าเข็น
ย่า ย่า ย่าตอบหนูก่อน ย่าไปเดินห้างมาสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงใช้รถเข็นปะ ไม่ใช้แต่เมื่อกี้ลงจากรถมาพอเห็นหน้าคนเข็นปุ๊บย่าร้องไงนะ
ไม่ใช่ โอ้ยเดินไม่ไหว
ฮะ
ขอรถเข็น
โอ้สภาพ แล้วเสร็จจากนี้ไปไหนต่อ
เดินไปช้อปปิ้ง
ฮะ
เดินกี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
ใช้ไหม
ไป
ใช้รถเข็นไหม Very good.
มันต้องอย่างนั้นนะคุณย่าฮะแสดงว่าสาวๆนี่เฟียสน่าดูเนี่ย โอ๊ยเดินไม่ไหวขอรถเข็นหน่อย เฉียบ เฉียบอะโอ้ยชอบโอ้ยขอรถเข็นหน่อย ถ้าผมลองไปทำงานเป็นคนเข็นรถเข็นเนี่ยโอ้ยเอาไปไกลๆหน่อย คนป่วยมาเจอกูฟื้นหมดอะ อ้าว ทำไม ทำไม อันนี้คือจากใจนักเรียนคนหนึ่งนะจากใจเลยนะไม่ได้กวนตีนนะทำไมครูบางคนเรานั่งคุยกันอยู่ในห้องเดินผ่านไปแล้วด้วยนะเดินผ่านประมาณสองห้องอะเดินย้อนกลับมามายืนพิงตรงประตูแล้วมอง ทำไปทำไมทำทำไม ทำไมทำทำไมเนี่ยเนี่ย แล้วทุกคนจะเงียบทั้งทั้งที่ครูคนนั้นนะไม่ไม่ใช่วิชาเขาด้วยอ่ะเขาไม่ได้เข้ามาสอนนะส่วนใหญ่จะเป็นครูภาษาไทยครูคณิตศาสตร์ครูสังคมเนี่ยแถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย ทำทำไมฮะคุณครู อันนี้ถามหน่อยอะ มนุษย์อะคือสัตว์สังคมอันนี้ครูไม่รู้ใช่ไหมมนุษย์เรากลับมาคุยฮะ เฉียบ เฉียบ เฉียบอะ อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวไปสิกันพ่อจบป สี่ ลูกจบปริญญาเอกพวกเขาพากันไปเที่ยวและกางเต็นท์นอนบนภูเขาพ่อตกดึกพ่อตื่นขึ้นมาแล้วก็ถามลูกชายว่าแกเห็นดาวไหมเห็นครับและแกคิดว่าไงมันเป็นเรื่องของจักรวาลครับพูดไปพ่อก็ไม่รู้เรื่องหรอกพ่อตบหัวลูกชายดังเปียไอ้ลูกเวนเสียแรงที่ส่งเรียนซะส่งมึงเห็นดาวมึงไม่รู้เลยเหรอเต็นท์เราถูกขโมย <laughs> คือนอนไงนอนดูดาวกันอ่ะนอนแต่ว่าจะมีเต็นท์ไงแต่พอเห็นดาวเนี่ยอ่ะแน่นอนแล้วเต็นท์ไม่หายอ่ะ <laughs> ไอ้นั่นก็มุ่งอย่างเดียวจะโชว์เหนือพ่อ เฉียบ เฉียบ เฉียบอะจะไปมุ่งโชว์ เอาล่ะ นั่นไงกูกาแล้ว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  กูเกือบตายอะ แล้วมึงดูในคอมเมนต์ดิส่งให้PRIMKUNG ขวาล่างขวาล่างแป๊บนึงนะแสดงว่าคนไม่ต้องแท็กวิดีโอนี้มาเยอะแน่เลยโอ้โห แม่งรักกูทุกตัวเลย กูเหนื่อยกูท้อ แม่งรักเฉียบ
ผมหลับไปสักพักหนึ่ง
โอ้เดอะโกดอ
ปรากฏว่าผมก็ต้องตื่น เพราะว่าผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับพี่แจ๊ค เสียงมันเป็นแบบนี้
อีนี่ใคร อ้าวตอบดิ ตอบ ไม่รู้
คนน่ากลัวเลยฮะ เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ็งเล่าเรื่องผีวันไหนวะน่ากลัวชิบเป๋งเลย ข้อสอบนี้ออกได้เป็นล้านข้อเลยฮะอีนี่ใคร ใจเต้นแทนเลยเนี่ย เฉียบ เฉียบ เฉียบอะพี่แจ็คบอกเลยอะเออขออนุญาตวางสายเนี่ย ระบดระบด
ไม่มีของเติมเหรอ
ฮะ
เจ้าเท่าไร เจ้าเท่าไร
อ๋อต้องคิดเล่นแบบ
ห้าเม็ดเหรอ
ฮะ
เอาเลยไหมอ่ะ
ฮะ
อุปกรณ์มีไหม
ฮะเดี๋ยวมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย
อืม
มาคุยเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรจะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา อืมเอาเลยไหมอ่ะ สรุปเอาไง เอาเลยไหม ได้ข่าวว่าสิ้นเดือนของไม่มีเติมน่ะ ก็แล้วแต่จะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา
ขอให้มึงโดนรวบสักทีเลยนะบอสบริษัทม้าทองมึงอะ ไอ้ม้าทองม้าส้มอะแม่งไปด้วยกันเลย กูจะรั่วเลย เฉียบเฉียบ เฉียบอะโดนหิ้วไปด้วยกันแหละทั้งสองบริษัทเลยไอ้โบโซ่อีกคนหนึ่ง ผู้เฒ่าเต่า นั่นมึงอ่ะนั่นน่ะ ผมอยากได้พาราสักสามเม็ดอะตอนนี้ เฉียบ เฉียบ เฉียบอะขอสักสามเม็ดนะกูจะเคี้ยวด้วยไม่กลืนกูเคี้ยวเลย
เอามันไหมครับ
อ๋อ เอามันค่ะ
ปกติชอบแบบไหนครับ
ก็แบบไม่เล็กไม่ใหญ่มากพอดีคำอะค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วครับ
อุ๊ยเสร็จไวจังเลยค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละครับไม่นานมาก
อ๋อเท่าไหร่คะ
ยี่สิบครับใส่ถุงไหม
แล้วแต่คนนะคะก็ใส่ค่ะแล้วปกติพี่ไม่ใส่ถุงเหรอคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับ
อันนี้ก็คุยเรื่องมันกันมั้ยเนี่ย
บางคนอยากกินเลยก็ไม่ต้องใส่
ค่ะขอบคุณค่ะ
แถมให้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมว่าเขาไม่ได้คุยเรื่องมันกันนะ แต่เอามันใช่ไหม คือซื้อมันซื้อมันมันเผามันย่างมันปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออเอามันไง เฉียบเฉียบ เฉียบอะคิดดีไม่ได้ แม่เธอเก่งที่สุดแล้วอินอีสาน
บ่มีไผดีส่ำแม่มึงดอก
ฮะ
แม่มึงโพดสุดๆแล้วล่ะ
เออเออ
top form ตลอดบ่คิดสิพัก
เออ
สิเป็นที่หนึ่งตลอดเลยติจ้ะสิเก่งหยังคักสิมาดอีหยังปานนั้นบ่มีไผดีส่ำแม่มึงดอก แม่มึงโพดสุดๆแล้วล่ะ top form ตลอดบ่คิดสิพักสิเป็นที่หนึ่งตลอดเลยติจ้ะสิเก่งหยังคักสิมาดอีหยังปานนั้นสิมาดอีหยังปานนั้น บ่มีไผดีส่ำแม่มึงดอก บ่มีบ่มีบ่มี
เพลงเนี้ยของพี่เอ็มพี่เอ็มวิทยวัฒน์นั่นแหละนะครับผมแล้วขงจื้อเนี่ยเขามาร้องเดี๋ยวกดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนแล้วขงจื้อเนี่ยเขามาร้องเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นเอ่ออีสานมาโดนกันได้คุณผู้ชมนะครับผมช่องขงจื้อนะครับแล้วก็เพลงต้นฉบับของเอ็มวิทยวัฒน์อย่างที่บอกกำลังดังใน TikTok คุณผู้ชมน่าจะเคยฟังโอ้โหแปดล้านห้า เนี่ยพี่เอ็มมาคอมเมนต์ด้วย
บ่มีไผดีส่ำแม่มึงดอก แม่มึงโพดสุดๆแล้วล่ะ top form ตลอดบ่คิดสิพักสิ
ชอบ เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอะชอบ ชอบชอบชอบ เมื่อข้างบ้านกูเป็นพ่อน้องออนิว
ยังลัดทงมาตากำฟากหน้าคอย ละเด้อ
กูนึกว่าศพกระตุกอะ เบสเบสมันหนักอะ
แม้นงานแต่งเพิ่นเลอขึ้นว่า
เบสมันหนักอะคุณผู้ชมนึกออก เฉียบ เฉียบ เฉียบอะพี่เข้าใจเองพี่เข้าใจเองขอจะขอจับมือหน่อยพี่เข้าใจเองพอเราพูดพอเราบ่นเฮ้ยไม่ได้เปิดทุกวันนานทีจะเปิดนานทีอะไรมึงเปิดทุกอาทิตย์เลย พี่ก็จับมือจับมือจับพี่เข้าใจเอง โอเคครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมเหนื่อยวะเหงื่อแตกมาทั้งหัวชื่นชอบฝากกดไลค์ด้วยนะสั่นตะไคร้ช่องที่ตะมันกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป